ระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนา ของลูกแก้วพาปัง งวดประจำวันที่ 13 ตุลาคม 2566 แนวทางลาวพัฒนาวันนี้วิ่งรูด 6 กับ 3 ฟัน 6 เจาะ 62 63 67 32 37 และ 27 ชุด 4 ตัว 2 7 6 3 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย น้องลูกแก้วพาปัง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ